แลพวกนะครับ และสิ่งนี้นะครับผมบอกได้เลยครับ ผมรับนะครับแต่สิ่งดีๆนะครับกับบริษัทลีอาและดูแลเราอย่างครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นนะครับสำหรับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่าย รวมไปถึงนะครับครอบคลุมนะครับให้กับ บรรดาลูกค้านะครับ เราจะมีนะครับในต่างๆว่าเราจะนะครับมอบความสุขนะครับให้กับลูกค้าทุกๆคนนะครับ ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ สิ่งดีๆเข้ามา แต่จงจำไว้อย่างว่าเราลบข้อครหาว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ขอทาน ตรงนี้เขาไม่สามารถจะว่าเราได้นะครับ เพราะว่าเราทำมาหากินนะครับ เรามีบริษัทรองรับนะครับ ว่าเราทำนะครับถูกต้องนะครับ และผมก็หวังว่า ในครั้งหน้าจะต้องมีคนนะครับที่นะครับมีแบบผม และผมขออวยพรให้ทุกคนได้อย่างผมบ้างครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณปู่นะครับขอบคุณปู่นะครับขออนุญาตขออนุญาตให้ให้ให้ขยับไปอยู่ข้างหลังนะครับผม นะก็นอกเหนือจากนี้ต้อง ต้องรบกวนบอสอีกอย่างหนึ่งไม่ได้บอกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เอ่อแจกไปสองแสนแล้ว นะครับมันต้องแจกอีก นะครับเพราะว่าเท่าที่นั่งทำข้อมูลมาถึงตีสามเมื่อคืน นะครับ มีนะครับ พี่ยูทูบเบอร์สายลุงพลหนึ่งท่าน นะครับที่มียอดสะสม ต้องบอกว่าที่มาที่ไปของยอดสะสมเนี่ยนะครับ เป็นตัวเลขที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เออยังไม่ได้แจ้งครับ
ขออย่าให้เป็นปากแปรเด้อมันจะได้คุยโม้เป็นใหญ่นะ ให้เป็นมานาสตอรี่เด้อ
<laughs> และ และขออนุญาตขออนุญาตเชิญพี่ พี่อะไรนะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อคืนนอนน้อยนอนน้อยเดี๋ยวขออนุญาต นะ ขออนุญาตเชิญพี่ไทยบ้านนอกนะครับผม
อ้าว
ขออนุญาตเชิญพี่ไทยบ้านนอกครับ
ไม่ใช่ปากแปรซะแล้ว เราดีใจหมดว่าปากแปรจะได้
ไทยบ้านนอกก็ รับเงินแสนไป
อ่ะไทยบ้านนอกเด้อ นะ รับไปแล้วก็ไปเปลี่ยน power bank นะ ไม่เอานะ power bank รุ่นนี้นะ
ไปทางนู้นก็ได้ โค้งไปทางผูก
เอา ยังไม่มาเนี่ยสละสิทธิ์นะครับถ้าไม่มา
ตั้งกล้องอยู่นั่นแหละโอ้ยไปเถิน
หนึ่งสอง สามสละสิทธิ์ครับ
<laughs> สละสิทธิ์แล้ว อ๋อ
ก็เล่นเอากระเป๋าหนักห้อยไว้เดี๋ยวก็หักหมด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับพี่ นี่วันนี้เหมือนรู้งานนะเนี่ย เหมือนรู้งาน
ครับ ดูครับครับ
ชุดแดงชุดแดงแจ้วเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ เมื่อวันสีชมพู วันอังคาร วันนี้เนี่ยตอนกลางวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นสีอะไรนะครบลุง
สีเขียวครับ สีเขียวครับ
สีเขียว ฮะ พอ ฮะโอ้แสดงว่าใส่เอาเกตตั้งแต่ตีตั้งแต่เช้าเลยนี่ พรุ่งนี้วันอะไรครับ สีอย่างครับ เฮ้ย ไปถอยเสื้อสีส้มมาพวกนี้
บ่ บ่บ่แม่นสีแสดบ่
<laughs> ครับ ก็จริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า โบนัสสะสมจำนวนกล่องของผลิตภัณฑ์เลียเนี่ยนะครับ มันมีหลาย step นะครับ เริ่มตั้งแต่ นี่เลย นะครับ เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย กล่อง นะฮะ ตั้งแต่แรกที่เราเดินเข้ามาเราแจ้งไว้แล้ว มีหลายๆท่านอาจจะลืม นะฮะ อาจจะลืมแล้วก็ขายไปขายไปขายไป ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยนะครับ ได้รับโบนัสสะสมนะครับ ครบ ห้าร้อย กล่อง เอ่อ ถาม ถามนิดนึงครับ เอ่อ จะหยุดที่ ห้าร้อย หรือจะไปต่อครับพี่
ก็ จะไปเรื่อยๆ
จะไปเรื่อยๆอ่าถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้เอากลับคืนก่อนครับ
ก็ฝากไว้กับทางพี่น้อง โอ้ครับผมด้วยความยินดีครับผม
option ที่สอง
<laughs> ครับผม
option ที่สองครับ
อ๋อครับผม
เอาแบบไหน
อ๋อครับผม ก็ด้วยความจำเป็นหลายอย่างเนาะ
ครับ
ก็เอาเป็นพักๆไปนะ <laughs> ครับผม
นี่แหละเผาแล้วครับ
คือคือในความเป็นจริงทางทางอันลีอาเนาะ
อืม ครับ
เยี่ยมเลยครับผมสุดยอดดีใจด้วยครับผมโอ
อืม นี่เขาบอกว่ามีความจำเป็นหลายอย่าง
้ ครับผม
โดยเฉพาะ power bank ครับต้องต้องรีบเปลี่ยนครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีคนลอกเลียนแบบ
ครับผม ก็สาเหตุที่ใส่ชุดตัวนี้มาพี่น้องเอ้ย คืออันนี้เนาะเป็นไฟเบอร์ครับส่วนสีแดงนี่เป็นเลียเบิร์นนะนะนะครับผม <laughs> ครับ
โอ้เรียไฟใช่ไหม
ครับผมเพราะว่า
เรียไฟใช่ไหม
นี่ครับเลียตัวนี้เป็นเลียตัว
อืม อันนี้ไงเรียไฟ
เออแมนครับผม
นี่เรียไฟ
ครับผมก็สื่อความหมายไปแนวนั้นนะนะ
อืม โอ
นะครั้บก็
ยมีความหมายทุกเรื่องเลยโอ้ยปากหวาน
แสดงความยินดีนะครับก็ขอบคุณลีอา
ปากหวานอย่างนี้นี่เองถึงว่าได้ได้โบนัสพิเศษ
ครับผมก็ขอบคุณทางลีอาแล้วก็ดีใจกับทางคุณลุงนะครับกับทางคุณป้าด้วยนะครับผมลุงพลป้า
นะ ครับ
ขายดีบ่
แตนนะครับผม
ขายดีบ่ ขายนี่เหรอ
ครับ ครับผมก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ คนที่นะครับ
ได้เฉลยน้ำมันต์นึงบ่
ฮะ
ครับ ก็ยินดีกับไทยบ้านนอกนะครับที่ได้รับโบนัสนะครับสะสมนะครับ จำนวนนะครับ ถ้า ถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมจะรอป้ายหลัง
ฮะ
อ่า นะครับ เอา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 
มือสั่นมือสั่น ครับ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ให้กลับครับ นะครับ ยังไม่ให้กลับ ครับ
อ่า อย่างที่เราได้แจ้งอ่าตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ รีอาเนี่ย มีคอมมิชชั่นเนาะให้กล่องละหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมฮะที่ไทยบ้านนอกเนี่ยสะสมยอดมาห้าร้อยกล่อง เพราะฉะนั้นที่ไทยบ้านนอกจะมีรายได้จาก รีอา เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นบาท อืม ในระยะเวลากี่เดือนครับพี่
เอาไปแอบไว้ไหนห้าหมื่นบาท
ครับผม ห้าหมื่นก็ยังไม่พอ พี่ไทยบ้านนอกก็จะมารับโบนัสสะสมอีก เจ็ดพันบาท นะครับผม
นะครับ
นะฮะ ขายขายห้าร้อยกล่อง ได้ รายได้เกือบเกือบหกหมื่นเลยนะ นะครับผม อ่า
ขาดอีกแค่สามพัน
ครับ
ไทยบ้านนอกบอก รู้อย่างเงี้ย ทำตั้งนานแล้วใช่ไหมไทยบ้านนอก
อ๋อ
นะ
อ่ายังไม่พอยังไม่พอ มี เอฟ ซี อุปถัมภ์นะฮะ
จาก จากการมุ่งมั่นตั้งใจใส่ชุดตามวันใช่ไหมไม่ใช่นะนะครับจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยนะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับความตั้งใจที่ พยายามนะครับที่จะช่วยนะครับเอื้อประโยชน์นะครับช่วยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี นะครับชื่อคุณพี่สาวเล็กนะครับพี่สาวเล็กนะครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับก็มอบเงินสมทบนะวันนี้ถือได้มอบกันแล้วไหนๆเงินเข้าแล้วเข้าให้สุดมี เอฟ ซี ท่านไหนจะสมทบอีกไหมครับ มีไหมฮะ มีไหมครับนะถ้าไม่มีผมจะมอบเลยนะฮะเดี๋ยวฝากให้ลุงมอบให้หน่อยครับ จากพี่สาวเล็กนะครับมอบให้พี่ไทยบ้านนอกเด้อนะครับเป็น
ครับ
เอฟ ซี นะครับ
ครับครับขอบคุณบอสนะครับ
นะ
ครับ
ก็จบคลิปแค่นี้เด้
นะก็
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อ
อ่ะขอบคุณพี่เล็กนะครับที่มอบ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายนะจ๊ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบ
นอกจากนอกจาก
มาเป็นสนับสนุนนะครับ
แค่นี้นะคะ อย่าลืมค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากเอฟ ซีพี่เล็กนะคะก็